ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนำคณะผู้บริหารและประชาชนทั้ง 7 อำเภอ เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ 21 พฤศจิกายน 2568 เมื่อเวลา 5:50 น.ที่ศูนย์ต้อนรับและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจากจังหวัดภาคใต้และภาคตะวันตกในการเดินทางมาเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมมีนางสาวอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอได้นำประชาชนจากทั้ง 7 อำเภอรอบแรกจำนวน 750 คนเข้าเฝ้า กราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานครโดยจังหวัดนครปฐมได้กำหนดแผนการเดินทางของประชาชนเพื่อเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานครจำนวน 4 รอบรอบละ 750 คนได้แก่รอบที่ 1 วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 รอบที่ 2 วันที่ 10 ธันวาคม 2568 รอบที่ 3 วันที่ 29 ธันวาคม 2568 และรอบที่ 4 วันที่ 17 มกราคม 2569 รวมทั้งสิ้น 3,000 คนค่ะโดยในแต่ละวันนะคะอำเภอที่ได้รับมอบหมายจะนำประชาชนขึ้นรถจากพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลและออกเดินทางพร้อมกันอีกทั้งเตรียมความพร้อมมาตรการด้านการเดินทางความปลอดภัยการดูแลอำนวยความสะดวกการบริหารจัดการประชาชนผู้ร่วมเดินทางเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครปฐมขอบคุณข่าวนี้ค่ะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่วันนี้ค่ะ ได้เข้ามาร่วมนะคะกราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงค่ะโดยพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีค่ะร่วมอาลัยพระพันปีหลวงโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ ร่วมส่งนะคะพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีค่ะ ช่วง 4:30 น.วันนี้ค่ะพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดชลบุรีกว่า 750 คนได้พร้อมใจกันเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครเพื่อแสดงออกซึ่งความอาลัยรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในการเดินทางครั้งนี้ โดยมีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนางสาวขวัญเรือนศรีจันทร์ปลัดจังหวัดชลบุรีนายเจตเสียงลือชาท้องถิ่นจังหวัดชลบุรีนายบริจักรสถาพรพินโยนายอำเภอเมืองชลบุรีค่ะได้ร่วมเดินทางมาส่งและอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดในการเดินทางของชาวชลบุรีในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจงรักภักดีและความผูกพันที่ปวงชนชาวไทยมีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งและทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนมาอย่างยาวนาน ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวนะคะว่าการเดินทางมาในวันนี้เป็นการรวมใจของชาวชลบุรีทุกหมู่เหล่าที่ต่างต้องการแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรตลอดมาโดยทางจังหวัดได้จัดเตรียมการเดินทางและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสถวายความเคารพพระองค์ท่าน และแม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแต่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชจริยวัตรอันงดงามจะยังคงสถิตอยู่ในความทรงจำของปวงชนชาวไทยตลอดไปขอบคุณข่าวนี้นะคะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีค่ะหมดเวลาของข่าวค่ะช่วงนี้กลับไปติดตามรายการจากทางสถานีค่ะ